คุณเชื่อไหมว่ากระดาษโน้ตแบบนี้เคยถูกมองว่าไร้ประโยชน์ สเปนเซอร์ซิลเวอร์แค่อยากสร้างกาวที่ติดแน่น แต่ดันได้กาวที่ลอกง่ายสุดๆ ทุกคนในห้องแลบบอกว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลย แต่เขาไม่ทิ้งมัน เขาเชื่อว่าวันหนึ่งมันจะมีค่า 6 ปีต่อมา อาร์ตฟรายรำคาญที่คั่นเพลงชอบหลุดระหว่างซ้อมร้องเพลง เขานึกถึงกาวของสเปนเซอร์แล้วลองทามาลงกระดาษเล็กๆ มันลอกง่าย แต่ติดพอดี เขาเอาไปใช้คั่นเพลง แล้วทุกอย่างเปลี่ยนไป 3M เริ่มแจก Post-it ให้ใช้ฟรี คนเริ่มติด ของที่ไม่มีใครต้องการ กลายเป็นของที่ทุกคนขาดไม่ได้ ความผิดพลาดที่ไม่มีใครสนใจ กลายเป็นธุรกิจพันล้าน บางครั้งของที่เคยล้มเหลว ก็แค่ยังไม่ถึงเวลาของมัน